พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่สิบเจ็ด สุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ทุติยเปยยาละที่สอง หนึ่ง นวาตสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดมิจฉาทิฏฐิ ข้อ สี่ร้อยสี่สิบห้า พระนครสาวัตถีละถึง พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่ออะไรหนอมีอยู่ เพราะถือมั่นอะไร เพราะยึดมั่นอะไร จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมไม่พัด แม่น้ำย่อมไม่ไหล สตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอด พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมไม่ขึ้นหรือย่อมไม่ตก เป็นของตั้งอยู่มั่น เป็นของตั้งอยู่มั่นคง ดุจเสาระเนียด ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐานละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อรูปมีอยู่ เพราะถือมั่นรูป เพราะยึดมั่นรูป จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมไม่พัดละถึง เป็นของตั้งอยู่มั่นคง ดุจเสาระเนียด เมื่อเวทนามีอยู่ละถึง เมื่อสัญญามีอยู่ละถึง เมื่อสังขารมีอยู่ละถึง เมื่อวิญญาณมีอยู่ เพราะถือมั่นวิญญาณ เพราะยึดมั่นวิญญาณ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมไม่พัดละถึง เป็นของตั้งอยู่มั่นคง ดุจเสาระเนียด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือสุข หรือสุขเล่า ละถึง ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้น จะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมไม่พัดละถึง เป็นของตั้งอยู่มั่นคง ดุจเสาระเนียดบ้างหรือ ไม่พึงเกิดทิฏฐิอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้แล เมื่อทุกข์มีอยู่ เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นทุกข์ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมไม่พัดละถึง เป็นของตั้งอยู่มั่นคง ดุจเสาระเนียด เวทนาละถึง สัญญาละถึง สังขารละถึง วิญญาณละถึง เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้าละถึง ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้นจะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมไม่พัดละถึงเป็นของตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียดบ้างหรือ ไม่พึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้แล เมื่อทุกข์มีอยู่ เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นทุกข์ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมไม่พัด แม่น้ำย่อมไม่ไหล สตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอด พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมไม่ขึ้น หรือย่อมไม่ตก เป็นของตั้งอยู่มั่นคง ดุจเสาระเนียด สูตรที่สองถึงสูตรที่สิบเจ็ดเหมือนในโสตา ปัตติวรรค หัวข้อสิบแปด เนวะโหตินะโหติตะตถาคตะ ว่าด้วยความเห็นว่าสัตว์ตายแล้วเกิดก็หาไม่ได้ ไม่เกิดก็หาไม่ได้ ข้อ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พระนครสาวัตถีละถึง พระผู้มีพระภาคถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่ออะไรมีอยู่ เพราะถือมั่นอะไร เพราะยึดมั่นอะไร จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าจะตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐานละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อรูปมีอยู่ เพราะถือมั่นรูป เพราะยึดมั่นรูป จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ เมื่อเวทนามีอยู่ ละถึง เมื่อสัญญามีอยู่ละถึง เมื่อสังขารมีอยู่ละถึง เมื่อวิญญาณมีอยู่ เพราะถือมั่นวิญญาณ เพราะยึดมั่นวิญญาณ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ เมื่อวิญญาณมีอยู่ เพราะถือมั่นวิญญาณ เพราะยึดมั่นวิญญาณ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้น จะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้บ้างหรือ ไม่พึงเกิดทิฏฐิอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้แล เมื่อทุกข์มีอยู่ เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นในทุกข์ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สัตว์ เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ เวทนาละถึง สัญญาละถึง สังขารละถึง วิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้น จะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้บ้างหรือ ไม่พึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้ เมื่อทุกข์มีอยู่ เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นในทุกข์ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ ว่าด้วยอัตตาที่มีรูป พระนครสาวัตถีละถึง พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่ออะไรมีอยู่ เพราะถือมั่นอะไร เพราะยึดมั่นอะไร จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตา ที่มีรูป เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมไม่สลายไป ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลาย มีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐานละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อรูปมีอยู่ เพราะถือมั่นรูป เพราะยึดมั่นรูป จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่มีรูป เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมไม่สลายไป เวทนามีอยู่ละถึง เมื่อสัญญามีอยู่ละถึง เมื่อสังขารมีอยู่ละถึง เมื่อวิญญาณมีอยู่ เพราะถือมั่นวิญญาณ เพราะยึดมั่นวิญญาณ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่มีรูป เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมไม่สลายไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้น จะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่มีรูป เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมไม่สลายไปบ้างหรือ ไม่พึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้ เมื่อทุกข์มีอยู่ เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นทุกข์ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่มีรูป เบื้องหน้าแต่ตาย แล้วย่อมไม่สลายไป เวทนาละถึง สัญญาละถึง สังขารละถึง วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้นจะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่มีรูปเบื้องหน้าแต่ ตายแล้วย่อมไม่สลายไปบ้างหรือไม่พึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้เมื่อทุกข์มีอยู่เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นทุกข์จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่าอัตตาที่มีรูปเบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่ออะไรมีอยู่เพราะถือมั่นอะไรจึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่ไม่มีรูปเบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไปละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่ออะไรมีอยู่เพราะถือมั่นอะไรจึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาทั้งที่มีรูปทั้งที่ไม่มีรูปเบื้องหน้าแต่การตายแล้วย่อมไม่สลายไป ละถึง ละถึงอัตตาที่มีรูปก็หาไม่ได้ไม่มีรูปก็หาไม่ได้เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไป ละถึง ละถึง อัตตาที่มีสุขโดยส่วนเดียว เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไปละถึง ละถึง อัตตาที่มีทุกข์โดยส่วนเดียวเบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไปละถึง ละถึงอัตตาที่มีสุขทั้งทุกข์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไปละถึง อัตตาที่ไม่มีทุกข์ ละถึงอัตตาที่ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งสุข เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไปละถึง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อรูปมีอยู่เพราะถือมั่นรูปเพราะยึดมั่นรูป จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่าอัตตาที่ไม่มีทั้งทุกข์ อัตตาที่ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งสุข เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไป เมื่อเวทนามีอยู่ละถึงเมื่อสัญญามีอยู่ละถึงเมื่อสังขารมีอยู่ละถึงเมื่อวิญญาณมีอยู่เพราะถือมั่นวิญญาณ เพราะยึดมั่นวิญญาณจึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาอัตตาที่ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งสุขเบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้น จะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตา ที่ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งสุข เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไปบ้างหรือ ไม่พึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้เมื่อทุกข์มีอยู่ เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นทุกข์ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งสุข เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไป เวทนาละถึง สัญญาละถึง สังขารละถึง วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้น จะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งสุข เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมไม่สลายไปบ้างหรือ ไม่พึงเกิดทิฏฐิอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้ เมื่อทุกข์มีอยู่ เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นทุกข์ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งสุข เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่สลายไป จบ ทุติยเปยาละที่สอง